สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องช้าง สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่แข็งแรง มีอำนาจ คนไทยเรานับถือช้างเป็นสัตว์มงคล เชื่อว่าช้างจะนำความสุขความสำเร็จมาให้ แล้วถ้าเราฝันเห็นช้างจะหมายความว่ายังไง ได้ Break 10 สิ่ง non soldier สุภายหลายคนเชื่อว่าการฝันเห็นช้างบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตเรา อาจจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องไม่ดีก็ได้ ขึ้นอยู่กับเรื่องฝันของเรา ขึ้นอยู่กับเรื่องราวในฝันของเรา แต่จำไว้นะครับ การดูฝันเป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ใช่เรื่องที่ต้องจริงจังมากมาย เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าฝันเห็นช้างแบบไหนหมายถึงอะไรได้บ้าง หลายคนเชื่อว่าฝันเห็นช้างเป็นเรื่องดี อาจจะมีโชคลาภความสุขกำลังจะเข้ามาในชีวิต เช่น งานราบรื่น เงินทองมั่นคง หรือมีคนช่วยเหลือ แต่อย่างที่บอกไป ฝันเห็นช้างก็ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป บางทีอาจจะเป็นลางบอกเหตุร้ายก็ได้ เช่นปัญหาสุขภาพ อุปสรรคในชีวิต หรือมีเรื่องขัดแย้งกับคนอื่น เพราะฉะนั้น เวลาจะดูฝันต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยนะ อย่างเช่น สีของช้าง ท่าทางของช้าง หรือแม้แต่ความรู้สึกของเราตอนฝัน มาลองดูกันครับว่าช้างในฝันของเรากำลังจะบอกอะไร Find Dual and Spice ถ้าฝันเห็นช้างสีขาว อาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ ความสำเร็จ หรือได้รับข่าวดี แต่ถ้าฝันเห็นช้างสีดำ ต้องระวังเรื่องสุขภาพ อาจมีสุบมีอุปสรรคหรือมีศัตรูวิรัตบุษมยุสนาว ถ้าฝันเห็นช้างตัวใหญ่ใหญ่เอเรียนสิงัตไฮถ้าฝันเห็นวัลังยะเฮงหรืออิลังลอชิงแกบหมายถึงอำนาจวาสนาและความมั่นคง ส่วนช้างตัวเล็ก หมายถึงความน่ารัก ความบริสุทธิ์ ความน่ารัก ความบริสุทธิ์โซเตอร์เช็คลาบเล็กน้อยดี ถ้าฝันเห็นช้างกำลังอาบน้ำ หมายถึงความสะอาด การชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไป และถ้าฝันเห็นช้างกำลังวิ่งและฝันแจ้งเตือนไทเซนเดสไฟ หมายถึงข่าวดี ความรวดเร็ว หรือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ การตีความฝันจริงๆ ขึ้นอยู่กับเรื่องราวของแต่ละคน ไม่ว่าเราจะฝันเห็นช้างแบบไหนดีหรือร้าย สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องตั้งสติ อย่าวิตกกังวลไปก่อน ทำบุญ ใส่บาตรกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร มันทำความดีช่วยเหลือคนอื่น ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แค่นี้ก็สบายใจแล้วครับ คนไทยเชื่อว่าการไหว้พระทำบุญเป็นการเสริมดวง เสริมสิริมงคล หลังฝันเห็นช้าง เราสามารถไปไหว้พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ หรือไหว้พระพิราพลผู้มีช้างเป็นพาหนะก็ได้ครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ ว่าความฝันก็คือความฝัน การทำนายฝันเป็นแค่ความเชื่อไม่ใช่เรื่องที่ต้องยึดติดมากมาย ความฝันอาจจะเป็นแค่เรื่องที่เราคิด หรือเรื่องราวที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ใช้ชีวิตอย่างมีสติ คิดดี ทำดี พูดดี รับรองว่าเจอแต่เรื่องดีๆ แน่นอนครับ